วันก่อน ว้าววันนี้มีปลาด้วยนะคะเนี่ยคลองโอ่งอ่างพี่น้องเห็นไหมว่ามันมีปลาเนาะ หรือเปล่าหรืออะไรนะปลานั่นแหละ อุ๊ยปลาค่ะทุกคนน่าจะเป็นปลาสวายเหมือนกัน แต่ก่อนไม่มีนะคะตอนนี้มีแล้ว สวยเลยเนาะ ปลาสวาย อือฮึ ตอนนี้มีปลาสวายด้วยนะคะ ว้าวคึกคักจังแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยมีนะคะคลองนี้ไม่เคยมีปลาตอนนี้มีแล้ว คลองสวยน้ำใสนะคะ เดี๋ยวเมย์จะไปดูฝั่งโน้นเนาะ โอ้วันนี้ไม่มีคนค่ะเพราะว่า ไปดูฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้จะปลาน้อยกว่า เดี๋ยวเราไปดูเรียบคลองกันนะคะว่า มันจะเป็นอย่างไรเปลี่ยนไปยังไงแล้ว เดี๋ยวเมย์จะเดินเรียบคลองตรงนั้นไปนิดหนึ่งนะคะวันนี้เมย์มาซื้อของ นิดหน่อยนะแต่ก็จะรีบกลับ ตรงนี้ก็ถูกปรับเป็นร้านค้านะคะ ร้านอาหาร เมื่อก่อนก็จะเป็น อีกหน้าปัดแบบนี้แต่ตอนนี้มันเป็นร้านค้าที่คึกคักทีเดียวนะคะสำหรับ เรียบคลองโอ่งอ่างนะคะตรงนี้ โอ้ยเก้าอี้น่านั่งเชียว แต่ก่อนคลองนี้จะเป็นสีดำมืดเลยนะคะ จะดูไม่ได้เลยแต่เดี๋ยวนี้นะ อันนี้มาปรับสมัย ผู้ว่าคลองสวยน้ำใสนะคะ คนก่อน รถกำลังจะเลี้ยวขึ้นไปเดี๋ยวไปก่อน คลองโอ่งอ่าง ฝั่งนี้ยังไม่ถูกพัฒนามาเป็น เหมือนฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้จะเงียบมาก น่าจะเป็นตอนกลางคืนที่เขาทำ ทรงร้านอาหารนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเงียบมาก ค่ะ ร้านอาหาร ที่อาจจะขนาดโตกว่าฝั่งโน้นนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวเดาว่านะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะพี่น้อง เมย์ก็มาเดินเลียบคลองนะคะ เมื่อกี้เดินอยู่ฝั่งโน้น อันนี้ก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ เมย์เดาใจนะ เดาว่ากลางคืนตรงนี้น่าจะคึกคัก ฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าดูร้านอาหารเป็น กิจจลักษณะกว่า ขนาดก็ใหญ่กว่านะคะพี่น้อง ร้านของแขก อินเดียซิกนั่นเองนะคะ แขกซิก แขกซิก เดินเมื่อยแล้ว สไตล์ แขกนะ มาม่าอินเดีย อ้าว ทำไม เรียกว่าบริษัท ดูแล้วก็เหมือนร้านอาหารนะคะ กลิ่นก็ออกมาใช่เลย นี่เป็นร้านอาหารสไตล์แขกนะคะ สวยดีเหมือนกัน ดอกไม้สีม่วง อโกนิมา สุดแล้วค่ะ เนาะ ส่วนที่เป็นร้านอาหารที่ หน้าตาดีหน่อยเขาก็จะ ปรับแต่งหน้าร้านสวย อุ๊ย ตกกระจายหมด นะครับ ตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดนะคะ เริ่มจะเปิด ก็น่าเดาว่าน่าจะขายตอนกลางคืนนะคะ ตรงฝั่งนี้ ข้างคลองโอ่งอ่างอีกฝั่งนะคะ อีกฝั่งนั้นขายอยู่แล้วตอน อันนี้ก็ยังมี นะ เก้าอี้ทรงสุข เหมือนบาเบียอยู่แถว สุขุมวิท เจ้าของรถ เมย์จะไม่ถ่ายคลองนะคะ เพราะว่า ออกแล้วเนี่ยก็เป็นร้านอาหาร ซอยเคร แต่คนเรียกซื้อเหมือนคนไทยอะเนาะ
รีบๆนะคะ เพราะว่าแกเหลือทีเดียวนะ
โอเคนะคะ เสร็จแล้วเรียบคลองโอ่งอ่าง